เฮ็ดช้าๆ นี่เฮ้ย បើថាខឹងអុយក៏អុយមកប្រាប់គ្នាទៅនៅបាទណោះ លេងកទឹមឡប់អូហើយបាទនេះឲ្យស្រួលបួលផានីម៉ែเด้อអូเด้อបាទណោះ อาจารย์ในมุสมหานครรับด้วยนะบาทนอลูกทุ่งชุมทอง คนเจ้าสอดเทเองนะบาทนอสุบุญพันเนียวัฒนธรรมอีสานใต้อนุรักษ์ไว้นะครับเฮ็ดเช็ดเช เฮ็ดเฮ็ดเช็ดเช ส้มจับแต่ใดเนี่ย มันไม่โอ้ยมาโอ้ยน่ะใต้เลย เออฮะเออฮะเออละเออเออ ข้างหน้าข้างหน้าข้างตะกันจับมาสอนละเรื่องภาษานี้ เจ้าเอ๋ยข้างตะกันจับมาสอนละเรื่องภาษานี้ ไอ้ข้างหน้าเอ๋ยข้างหน้าข้างตาเราถึงภาษาคลานี้ ใจเอ๋ยโยโอ้ยตากระดิ่งภาษาคลา นาอยู่เลยเนาะข้างหน้ายี่ข้างหน้าข้างหน้านี้ ใครเอ๋ยโยโอ้ยตากระดิ่งภาษาคลา อ่ะสมจบใจกันจบเลย เออเออฮะเออฮะเออแล้วเออเออจ้าน้องจ้าน้องโอ้ถ้าเองเนี่ยไม่เผยและจ้องนางนี่ เจ้าเอ๋ยอู้แต่เองแม่เผยและจ้องนางนี่ จ้องเอ๋ยต่อกระจ้า เขียนสีแม่ไว้ระบอกกระใจนี่ ใครเอ๋ยโยเขียนสีแม่ไว้ระบอกกระใจ นาโยเลยโนคุณเองยุคุณเองตั้งใจนี่ ใครเอ๋ยโยเขียนสีแม่ไว้ระบอกกระใจ ชัดเจนเอ้า เช็ดเจ ว่าใหญ่เธอตารุยให้ก็สรุบุญพเนียนบาทเนอะ ใหญ่เธอรุยให้ก็เธอรุยได้เดินสดับใจเนี่ยสดับมันใจเยอะมากกับเด้งเรื่องพอ โม ไงเนี่ยลูกทุ่งชุมทองจัดหนักจัดเต็มลูกทุ่งหมอลำกันเต็ม เช็ดเช็ดเฮ้ เช็ดเช็ดเอ้า เฮ้ เฮ้เช็ดเช็ด บาทมาเรียบระดับที่บาทเนาะจะกราบขอบพระคุณเนาะบาทเนาะ กลุ่มเคลียร์ธนาเจ้าภาพนะบาทเนาะและเจ้าหน้าที่กลุ่มเคลียร์นะบาทเนาะ พวกมากับมาซอสเกลราธนาบาทเนาะขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติทางทีมงานชุมทองนะบาทเนาะยายซีก็เบี้ยน้องเพลียบาทเนาะขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติทางทีมงานชุมทองบาท สี โอ้ บาเรื่องสีก็ตุกซนเราเอง
เป็นไหมเป็นไหมอาจารย์
นั่น
เป็นบ่เป็นบ่
โอ้ไอ้เย้ย
เอาเรากระตึมร้องสิ่งนี้เป็นยังไง
ฮะ
ร้องสิ่งนี้ที่กระตึมอะร้องยังไง
หนึ่งเอ้ย
อ่ะ
โดน
ว่าแปลว่าอะไร
นางนะ
สิ ก็สิ่งนี้ใช่ไหม
นางนางนางรู้ก่อน มาเรียงแถวกันก่อน
อ่ะ
นางนะ มาอยู่ใกล้ๆก่อน
นางนะ เนียงเนียงใช่ไหม
ยืนใกล้ๆกันเดี๋ยวเขาจะไม่รู้มายืนใกล้ๆกันก่อน
เออ ชิดกันนั่นแหละเออ ชิดเข้าไว้ เอาทำอะไร
ใครอยากรู้จักครับว่าคนนี้จะได้เดี๋ยวผมจะแนะนำเลยครับถ้าใครจะตกรางวัลจะได้เรียกแบบว่า นางจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
ฝนค่ะ ฝน
น้องฝนนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องฝนหน่อยครับ ไอ้นั่นเตี้ยได้ฟอง
ยี่ หลอกถามชื่อน้องเขาหรือเปล่าน่ะ
เมเตปวดที่กรม
เมียนั่งอยู่ข้างล่างสำนึกบ้างนะ
นางจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปอค่ะ
น้องปอขอเสียงปรบมือกับน้องปอหน่อยครับ
น้องปอนะฮะคนนี้นะฮะเพิ่ง
น้องปอจำไว้ดีนะครับอย่าจำชื่อผิดนะครับ
เรียนอยู่ม.3 นะแฟนยังไม่มี
นางจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
มีผัว3 คนแล้ว แต่ยังไม่มีแฟนนะฮะคนนี้
ชื่อน้องปลา อุ้ยผมอยากกินปลา
อะไร
เนียงโมเดสันมานี่ก่อนอย่าพึ่ง ไอ้ผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยถนัดด้วย
อี
ฮะ อ๋อแยกแม่บ้าน เนียง เนียงชอยเนียง
มอบี มอบี
ซอมบี้
น้องหมี
อ๋อน้อยซอมบี้
ผสมมีก็ได้คนโตคนหน่อยเองเรื่อง อาหมออาจารย์มมาได้เราสรูเนี่ยใจมาได้ต่างคนนั้นได้รู้ชื่อกันแล้วนะครับเนาะ
อะไรนะ
สำหรับแดนเซอร์ของเรา
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
ทำแค่เนี้ย
แค่นี้ ไม่มีอะไร
นึกว่ามีอะไรมาก
มากมาย
อ้าวไปขอเบอร์เขาด้วยนี่
อ่ะ
เฮ้ อาจารย์จัดไป เฮ็ดเฮ็ดเช็ดเช็ด
ช่วงนี้เป็นช่วงกันตรึมนะ
ស្រួលបុលផានី ហេតឆេតឆេ
ศิลปะพื้นบ้านอีสานนะฮะตอนใต้นะครับกันตรึมนะ
ស្រីអើយនាងស្រីនាងអើយស្រីអើយនាងស្រីណាស្រីអើយនាងស្រីនាងអើយស្រីអើយនាងស្រីនាងចង់បាបដៃនាងមកប្រាប់អងលើយណាក្រមុំនាងអើយនាងមកប្រាប់អងឥឡូវបងអើយពីមុខក្រមុំមកទុកចិត្តលើយណាបងអើយពីមុខក្រមុំមកទុកចិត្តលើយនាងមកប្រាប់បងលើយនាងចលបងតូគីណាក្រមុំនាងអើយនាងចលបងតូគីហេតឆេតឆេ បងនោះតាអេងបងនេះនោះតាទីណាបងនោះតាអេងបងនេះនោះតាទីនាងចលបងតូគីនាងចលបងតូបាត់ណាក្រមុំនាងអើយនាងចលបងតូណាបាត់បងនោះទៅអត់ទីទេបងទៅតូស្ងាត់បងនោះតាទីបងនាងនោះស្ងាត់នាងចលបងតូបាត់នាងចលបងតូឆ្ងាយក្រមុំនាងអើយនាងចលបងតូឆ្ងាយហេតឆេតឆេ ហេតឆេតឆេ អាបងចាំស្រីណូណូក្រមបលុបកណៃណាបងចាំស្រីណូណូក្រមបលុបកណៃនាងចលមកតូឆ្ងាយនាងចលមកតូហើយក្រមុំនាងអើយនាងចលមកតូហើយបងនេះខំទុកទេនៅនោះទីឡើយណាបងនេះខំទុកទីនៅនោះទីឡើយនាងចលមកតូហើយនាងចលមកតូគីក្រមុំនាងអើយនាងចលមកតូគីហេតហេតឆេតឆេ បាទបើទៅចាត់ទៅចាត់អូយណាហេតហេតឆេតឆេអាបងនោះតាអេបងនោះតាទីណាបងនោះតាអេបងនោះតាទីនាងចលបងតូគីនាងចលបងបានស្រស់ខ្លួនក្រមុំនាងអើយនាងចលបងបានស្រស់ខ្លួនម៉ែអូនាងអើយនាងអើយដល់ពូណាម៉ែអូនាងនាងអើយលើពូលនាងចលបងបានស្រស់ខ្លួននាងចលបងតូបាត់ក្រមុំនាងអើយនាងចលបងតូបាត់ហេតហេតឆេតឆេអាក្រវីលេនាងស្រួលស្រួលនេះថ្ងៃជាតិវាល្អហេតហេតឆេតឆេហេតហេតឆេត เชื่อ นำตะลุโบใจ อาชีพคนมาแต่เวยอาชีพลัวโบนะ อาชีพคนมาแต่เวยอาชีพลัวโบลัวจะบอลัวเปล่าหัวละโบสเนกโบจีกนะกระหม่อมนี่เงยละโบสเนกโบจีกบาดโบตะเงียละโบรุยก็โจลเด นี่ มาโบตะเงียก็โบรุยก็โจลเดพอไประมาตะเรียโยตะลุอีตะลากระหม่อมนี่เงยโยตะลุอีตะลา อ๋อแต่ที่แรก